จังหวัดลพบุรีเปิดปฏิบัติการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินส่งด่วนตำรวจทางหลวงที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนไปที่โรงพยาบาลตำรวจ ที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 8 นาฬิการถโมบาย ICU ศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจเดินทางมารับตัวดาบตำรวจปิยนันท์หรือดาบต้าสีเสื้ออายุ 39 ปีนายดาบตำรวจทางหลวงลพบุรีที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถยนต์เก๋งพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสขณะปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งคณะแพทย์จากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชและคณะแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจได้นำตัวดาบต้าในสภาพหมดสติที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดสมองเจาะผนังปอดไปเมื่อวันก่อนออกจากห้องผู้ป่วยหนักศัลยกรรมประสาทและอุบัติเหตุตึก ICU โดยมีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตครบครันท่ามกลางผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานภรรยาลูกๆและครอบครัวส่งกำลังใจให้ปลอดภัยนะครับซึ่งบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วยความห่วงใยและมีการเคลื่อนย้ายดาบต้าออกจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชนะครับโดยมีรถจักรยานยนต์เครือข่ายฉุกเฉินทางการแพทย์นั้นนำทางสำหรับดาบตำรวจปิยนันท์หรือว่าดาบต้าเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชตั้งแต่ช่วงคืนวันที่ 16 เมษายนเป็นต้นมาแล้วซึ่งคณะแพทย์ได้ลงความเห็นให้ทำการเคลื่อนย้ายดาบต้าไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งได้มีการวางแผนไว้เป็นอย่างดีนะครับโดยก่อนที่จะนำดาบต้าขึ้นรถพยาบาลมีการตรวจเช็คร่างกายอย่างละเอียดจนกระทั่งได้เวลาตามที่ระบุไว้ขบวนรถพยาบาลได้เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชซึ่งตามเส้นทางที่ผ่านมีการปิดเส้นทางถนนอย่างเด็ดขาดเพราะว่าขบวนนั้นใช้ความเร็วมุ่งหน้าตามเส้นทางที่กำหนดไว้